สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมในรายการธรรมะสอนกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับท่านผู้ชมครับ ที่ผ่านมานะกับเรื่องของข่าวสารโดยเฉพาะเรื่องของวัด พระ และพุทธอุทยานโอ้ท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยคนไทยนะฮะพุทธศาสนิกชนเริ่มตาสว่างแล้วนะฮะสำหรับอะไรที่สร้างใหญ่ๆโตๆและสิ่งเหล่านี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นพันล้านหรือจะเป็นร้อยล้านหรือจะเป็นอะไรยังไงก็แล้วแต่มันก็ไม่พ้นครับสำหรับเรื่องของกิเลสคนสร้างอยู่นั่นแหละสร้างอยู่นั่นแหละสร้างอยู่นั่นแหละแล้วไงประโยชน์มันคืออะไรนะวันนี้สนทนากับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับกราบนมัสการหลวงพ่อครับนะฮะ
เจริญพรเจริญ
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับหลวงพ่อครับใหญ่โตแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยสร้างย้ำไปย้ำมาย้ำไปโห
ตอนนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับแข่งกันนะ
ฮะ
ไอ้จังหวัดนั้นก็มี อะไรเหมือนกับ
ที่พุทธมณฑลเหรอหลวงพ่อครับครับหลวงพ่อ
เอาเงิน มี
มีฮะ
การแข่งขันกัน พุทธมณฑลที่ไหนใครจะใหญ่กว่ากัน
โอ้
พุทธมณฑลนครปฐมมีเกิดแห่งแรก
ครับหลวงพ่อ
ตอนนี้ก็ไปมีพุทธมณฑลทางอีสานหลายแห่ง
โอ้โห
แล้วก็มาเกิดเนี่ย
ฮะ
อันนี้ก็จำลองแบบจะเอาพุทธมณฑลเปลี่ยนชื่อหน่อยพุทธอุทยานอะไร
นี่เป็นไงล่ะ
แต่นู้นอุทยานไปไหน
<laughs>
แต่ว่ามองดูแล้วนะ บางทีหลวงปู่หลวงพ่อที่มีเงินเยอะๆถ้าท่านเห็นดีเห็นงามไปให้ที30
โอ้โห
ล้าน
โอ้โหนั่นแหละครับหลวงพ่อตกใจ
ให้ที30 ล้าน
ครับตกใจ
แต่นี้บริหารเงินเนี่ยโอ้โห คนบริหารเงิน มีกิเลส พุทธเจ้าว่าโลโภธัมมานังปริปันโถ
ครับ
ความโลภย่อมเกิดอันตรายแก่คนทั้งหลายที่ทำอะไรก็ตามเมื่อถ้าทำอะไรแล้วเกิดความโลภขึ้นมาแล้วอันตรายเกิดขึ้นที่นั่น ตอนนี้อันตรายเกิดอย่างหนัก ไม่ใช่โลภแต่เอาเงินไปใช้นะ ยังโลภมีตั้ง3 คนอีก
นี่ครับหลวงพ่อ
3 ซ้อน
หามซ้อน
3โลกอะไร
<laughs> ครับหลวงพ่อโอ้โห
ตอนนี้เกิดหึงกันเกิดหวงกัน
ครับหลวงพ่อ
นะ
จริงๆมันซับซ้อนนะสำหรับเรื่องของพุทธอุทยานแห่งนี้นะหลวงพ่อจริงๆเนี่ยนะคือเรื่องราวมาตั้งแต่เสี่ยอู๊ดที่ยิงฆ่าตัวตายมาตั้งแต่เวลานั้นแล้วนะหลวงพ่อโอ้ไม่น่าเชื่อจริง
ใช่ ตอนนี้ก็โทษไอ้ ผู้รับเหมา
ๆฮะ
เชิดเงินหนีอะไร
โอ้โห นะฮะ
แต่เรื่องนี้ต่อไปเนี่ยคงจะมีการรัดกุมแล้วจะสร้างอะไร ต้องมี ยอดรายรับรายจ่ายชัดเจน
ครับ
และก็ต้องมีกำหนดเสร็จ
ครับหลวงพ่อ
ที่10 กว่าปีสร้างไม่เสร็จ
นี่ไง
อันนี้มันเป็นช่องว่างเลย
ครับหลวงพ่อ
มันเหมือนมุมหลังคาเบาหลังคาโบสถ์อะ
ฮะ
ทำไงถึงจะได้เงินมาเรื่อยๆบุมแล้วก็ปลดลงแล้วก็
อืม ครับ
ให้คนมาบริจาคซื้อใหม่ขึ้นไปมุมใหม่
<laughs> ครับหลวงพ่อ แต่ผมมองแล้วหลวงพ่ออันนี้มุมมองผมเองนะฮะหลวงพ่อจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพันล้านหรือ10 ล้านนะผมอยู่ดูที่ประโยชน์นะครับหลวงพ่อว่ามันจะใช้ประโยชน์ได้จริงๆหรือไม่เนี่ยครับหลวงพ่อฮะ
นั่นนะ
มันคุ้มค่ากับเรื่องของที่เราเข้าไปใช้แล้วมันพัฒนาระดับของจิตใจหรือเปล่าครับหลวงพ่อฟังเหมือนกับดัดจริตนะจริงๆมันก็คืออย่างนั้นจริงๆนะหลวงพ่อ
ตอนนี้มันเสียดายว่า งบประมาณเนี่ย ศาสนาสงเคราะห์เนี่ยพระทำน้อยไป ศาสนาอื่นเขาทำศาสนาสงเคราะห์เยอะนะ
จริงหลวงพ่อ
แต่เราเนี่ยไปทำวัตถุ มงคลอะไรก็รู้แล้วแต่
ฮะ
อ้างว่าเป็นวัตถุมงคล คำว่าวัตถุมงคลเนี่ยอาจจะมีประโยคสองประโยค วัตถุตัวยังเป็นมงคล บ้างแต่ตอนนี้มันมีคำสอนมงคลเขาเรียกมงคล38
อืม โอสาธุ
อเสวนาจะพารานัง คบคนเนี่ย ถ้าคบคนบัณพาลเนี่ยนะมงคลหาย แต่คบบัณฑิตเนี่ยบัณฑิตพา ลาภพาผลมาให้
ครับหลวงพ่อ
อย่างชาวบ้านพูดภาษาของเราง่ายๆคบพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล
ครับหลวงพ่อ
ไอ้อย่างเงี้ย แต่นี้วัตถุมงคลอะไรที่กำลังสร้างกันใหญ่โตเนี่ย แล้วก็สร้างแข่งกันน่าดูเลย
จริงหลวงพ่อ
กระทั่งแม้กระทั่งหลวงพ่อคูณ ใหญ่ที่สุดในโลก
<laughs> ครับหลวงพ่อเนี่ยครับหลวงพ่อครับแล้วก็เมื่อเช้าที่เราดูข่าวโอ้โหมีครบเลยนะฮะเปิดตู้เย็นก็มีเครื่องดื่มอย่างดี <laughs> โอ้โหสุดยอดเลยครับหลวงพ่อครับอย่างนี้ยครับหลวงพ่อครับมันกำลังบอกอะไรกับเราครับสำหรับในวันนี้ครับหลวงพ่อ
มันทำให้ผู้หญิงไม่ได้ร่ำรวยอะไรกลายเป็นเศรษฐีท่านเศรษฐีนีขึ้นมา
ครับ
โดยฉับพลันนี่แม่ อันน่าเสียดายเหลือเกิน
มุมมองใหม่จริงๆว่าผู้หญิงเนี่ยนะฮะยุคปัจจุบันเนี่ยกำลังเบนเข็มมาอยู่สู่พระ
น่ากลัวต่อไปนี่ เล่นหวยก็รวยไม่เท่ากับเล่นกับพระ
<laughs> ครับหลวงพ่อเอา
นี่ มันเลยกลายเป็นเรื่องแย่เลย
เอานะฮะยังไงหลวงพ่อหลวงพี่ช่วยสอนผมด้วยนะหาเมียเนี่ย <laughs> นะ
เอ้า
ครับหลวงพ่อ
เนี่ยตอนนี้มติเถรสมาคม
อืม อืม
แก้กฎหมายฟันพระนอกรีด
อ่าฮะ
ผิดชัดๆให้ลงโทษภายใน10 วัน
โอ้โห
ไอ้นี่15 ปี
ครับหลวงพ่อ
คบกันมา15 ปี
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่แย่
อ่าฮะ
การปล่อยให้เนิ่นช้า พระพุทธเจ้าบอกว่า อะไรที่มันเนิ่นนานเนิ่นช้า
ครับหลวงพ่อ
เป็นอากูล
อืม
ไม่แก้ไม่กัดไม่จัดไม่ทำไม่สะอาด
อืม
เป็นอากูลแต่เอาคราวนี้
อืม
ถ้า10ภายใน10 วัน ต้องฟันให้เสร็จ
อืมอืม
ถ้า10 วันไม่จัดการให้เด็ดขาด ตอนนี้
ครับหลวงพ่อ
คนที่ทำหน้าที่ด้านนี้ก็เสียหาย
ฮะ
ยับเยินเลย
ครับหลวงพ่อ
ตอนนี้เอาละกำลังค้นเส้นทางเงิน ของวัดนครสวรรค์
อืม
ถ้าหากว่า ทำไปแล้วผิดแล้ว
ครับ
ไอ้ปล่อยนาน15 ปีเนี่ยโอ้โห
อืม
ถือว่า ถ้าเป็นอะไรคดีอะไร10 ปีเนี่ย พ้น
ไปแล้วหนีแล้ว
คดีหมด
หมดพ้นคดีหมดแล้ว
ถ้า หมดคดีหมดแล้ว
พ้นคดีเขาถึงก็ไปนู่นไปนี่แล้วก็กลับมานะฮะ10
ใช่
ปีนะฮะถึงพ้นคดี อย่างนี้ครับหลวงพ่อแต่ว่าผมอะมองว่ามาตรการอย่างนี้หรือเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยผมดีใจนะที่มันมีเหตุการณ์แบบนี้ครับหลวงพ่อครับ
นี่ มันจะได้ทำให้ฝาดให้ล้างอะไรมันรกสกปรกมาก
อืม
มันก็ต้องจัดการ
ครับหลวงพ่อ
เหมือนอย่างตอนเนี้ย เขาบอกว่าขยะมันจะล้นโลก
อืม
ขยะนี่นะตอนนี้อเมริกานี่ผิดมากกับเพื่อนแต่ดันไปกองใหญ่อยู่ที่ไหนรู้ไหม
ครับหลวงพ่อ
อินเดีย ที่เมืองเดลี
ฮะ
เดลีมี ขยะ2 ตัว
เอาไปซะอย่างนั้น
มากที่สุด ขยะอาหารก็พอสมควร
ครับหลวงพ่อ
แต่ขยะเสื้อสูท
ฮะ
กางเกงยีนอะไรเนี่ย เสื้อสูทอย่างนี้นะพอเราไปทิ้งนะ มันขยะใหญ่เลยนะ
อย่างนี้นะ
ไอ้เสื้อตัวชั้นในไม่เท่าไหร่
<laughs> ครับหลวงพ่อ
ไอ้ชั้นนอกนี่เป็นกองใหญ่
อ่าฮะครับ
เนี่ยเขาบอกเสื้อ กลายเป็นเสื้อผ้าเนี่ย มันยุคนี้มันเป็นอะไรเขาเรียกใช้คำว่ามาเร็ว ไปไว
อืม
คือแฟชั่นมันออกมาใหม่เร็วออกมาเรื่อยแต่แล้วมันเห็นมันก็ไป
ครับ ครับ
ตก
อืม
มันตกรุ่นไม่กี่ปี
ครับ
พอมันตกรุ่นเนี่ยมันยังไม่ทันเก่า ก็ต้องทิ้ง เมื่อเอาไปทิ้งมันก็กลายเป็นขยะกองใหญ่ ใหญ่ยังกับภูเขาเลยนะเขาเอา
ฮะ
เครื่องถ่ายไปถ่ายข้างบนมาลงมา มองดูเหมือนภูเขา
แค่
กองมันหลุมมาเลย
เป็นขยะของในประเทศของเขาแต่อินเดียมันใหญ่อยู่แล้วนี่
ใช่ใช่ที่เดลี
อ่าฮะครับคุณพ่อ
เนี่ยมันอาจจะรับของประเทศอื่นเข้ามาด้วย
อืม
ขยะจรจากอเมริกาจากอะไรได้ ก็เอามาทิ้งกันเขามีเงินน่ะ
ฮะ ครับ
เขาก็จ้างคนขนมาใบออก แมวอยู่ในประเทศเขา
โอ้โหเหรอฮะเออเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ทิ้งขยะเป็นเรื่องง่ายของหลวงพ่อแต่กำจัดขยะเนี่ยเป็นเรื่องยาก
อย่า โอ้ตอนนี้นักการเมืองพรรคหนึ่ง
ฮะ
เขากำลังหาเสียงด้วยว่าถ้าเขาเป็นรัฐบาลนะ จะสร้างเตาเผาขยะ ใช้เงินเป็นหมื่นล้านน่ะ
ไหวไหมล่ะหลวงพ่อ
เตาเผาขยะ
ครับ
แต่เขาบอกไม่ทำก็ต้องไม่ได้ต้องทำ
ครับคุณพ่อ
พอไปขนด้วยรถเล็กๆน้อยๆไม่ทัน
ฮะครับคุณพ่อ
ขนกบฝังก็ไม่มีที่อีก
อืม
ถ้าเผาเนี่ย
อืม
มันยังได้ละลายไปได้เยอะ
แต่ผมมองอีกมุมมองหนึ่งนะมันคือเวลาตอนเผาขยะเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นแรงเหวี่ยงให้สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะหลวงพ่อ
นั่นถ้าเขาก็จะเบนไปอย่างนั้นนะแต่ว่างบประมาณเยอะมาก
อย่างนั้น นะฮะ ครับ
ในการสร้างนะ
อืม แต่
ไอ้คนไทยที่แปลกนะ
ฮะ
ไม่คิดอะไรให้รอบคอบกันนะ เขมร มันเข้ามา เราจะไม่ยอมเสียดินแดนให้ใครแม้แต่นิ้วเดียวตารางวาเดียว
อ่าฮะ
แต่เสียให้ขยะเป็นหมื่นไร่เป็นพันไร่ เป็นพันไร่แล้วนะตอนนี้
ครับครับหลวงพ่อ
กองขยะที่มีทั่วประเทศเราเนี่ย
อืม
มันลุกเงียบ มันลุกโดยไม่ต้องใช้อาวุธ
ครับหลวงพ่อ
ไม่ต้องฝังระเบิด
อืม
แต่กินแผ่นดินเราไปบานเลย
โอ้โห
เพิ่งเห็นสัก 4-5 วันเนี่ย
ฮะ
โทรทัศน์เริ่มแล้ว เริ่มเอาวัดดีๆมาประกบกับวัดเสียบ้าง
ไอ้ยะ
เมื่อก่อนนี้มันพูดแต่ข่าวเสียข่าวเสีย
จริงๆเนี่ยการกำจัดขยะเนี่ยมันมีอยู่3แบบด้วยกันนะหลวงพ่อคือฝัง
ฟัง
นะฮะเผาแล้วกำจัด
เผา กำจัด
ถูกไหมฮะคุณพ่อมีทั้งหมด3วิธีเพราะฉะนั้น
กำจัดเนี่ยมันต้อง คัดแยก
อืม
ส่วนไหนจะเอาไปทำอะไร
ครับหลวงพ่อ
อย่างที่วัดเนี่ยกิ่งไม้ใบไม้มาทำปุ๋ย
เนี่ย
ไม่ใช่ไปปนมั่วไปหมด
ฮะ
มันเป็นขยะรวมมิตรนี่ไม่ไหว
เว้ยแล้วเป็นรายได้ด้วยหลวงพ่อ
โอ้น่าดู ตอนนี้ทำให้ต้นไม้ที่วัดนี่งาม
ฮะ
ผลไม้งามปีนี้นะ
ครับหลวงพ่อ
ไอ้เจ้าเนี่ย เขาเรียก
ฮะ ส้มซ่า
ส้มซ่า
ฮะ
ปีนี้ดูสิลูกมันสมบูรณ์ลูกมันใหญ่มัน
ผมที่บอกว่าลูกใหญ่มาก
ใหญ่กว่าทุกปี
ครับหลวงพ่อ
ทุกปีจะลูกเล็กๆเพราะปีนี้เราอัดปุ๋ยน่าดูอัดใบไม้
ฮะ ครับ
ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีไม่ต้องซื้อหา
ครับหลวงพ่อ
เลยทำให้ผลไม้ปีนี้ทุกอย่างงามสะพรั่งไปหมด
เป็นลูกโบราณแล้วเขาเรียกว่า เวลาทำอาหารนี่ก็ทำอาหารโบราณ
โดยเฉพาะ เขาเรียก มันมีกรอบ
ครับหลวงพ่อ
ถ้ามีกรอบไม่ใส่ตัวนี้นะ รสชาติไม่ดี
อุ้ยเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้
ไม่รู้ นะมีกรอบเขาจะต้องใช้ตัวนี้
ครับหลวงพ่อ
ถึงจะได้ผลดี
ฮะเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วไม่ใช่ว่ากินทั้งลูกนะเฉือน
เช่นแล้วไอ้ตัวข้างในเนี่ยนะมันก็ไม่เปรี้ยวมากนะ
ครับ
หวานพอๆกับส้มเขียวหวาน
อืม
หวานพอๆกัน
หลวงพ่อผมกำลังบอกว่าข้างในก็กินได้
ได้กินดีด้วยแล้วไอ้สรรพคุณน่ะมีตั้ง10 กว่าอย่างเนี่ย
โอ้
สรรพคุณนี่เนี่ยไม่ได้เอาใบที่เขาสกรีนมาให้ดู
ครับหลวงพ่อ
ผลมันออกมาเนี่ยทำให้เป็นอย่างนั้นทำให้เป็นอย่างนี้
ขับถ่ายดีอะไรเงี้ย
รสนั่นรสนี้
อ๋อ
รสนู่นรสนี่
วิตามินซีสูง
ใช่
พอๆกับมะนาวไหมหลวงพ่ออย่างงี้
ไม่เป็นหวัดใช่ใช่
จนมาฮะไม่เป็นหวัด
มีสรรพคุณหลายอย่าง
ครับหลวงพ่อ
ตัวเนี้ย
ฮะ
ไม่ต่ำกว่า10 อย่าง
อืม
สรรพคุณ
ทุเรียนเราจะหมดฤดูเมื่อไหร่แล้วหลวงพ่อเนี่ยตอนเนี้ย
ของนนท์ของอะไรแถวนี้มันต้องเริ่มหมดแหละ
เริ่มหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว ตอนนี้ก็ไปมี
ฮะ
ที่กำลังยังไม่หมด
ครับหลวงพ่อ
ยังอยู่ได้อีกเดือนหนึ่งก็คือ ภูเขาไฟศรีสะเกษ
โอ้
พอศรีสะเกษเริ่มหมด อุตรดิตถ์ หลงลับแลหลิวลับแลแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่หลงลับแลกับหลิวลับแลเท่านั้นที่มีอุตรดิตถ์ นี่หลงลับแลนี่นะมันมีหมอนทองก้านยาวมีอะไรแต่อะไรเริ่มเอาไปปลูกเมื่อก่อนนี้มีตัวดังอยู่สองตัว
ครับหลวงพ่อ
หลิวลับแลกับหลงลับแล
อืม
ตอนนี้ตัวอื่นก็เข้าไปปลูกและรสชาติก็ใกล้เคียง
อืม
แต่ลูกสวยกว่าลูกใหญ่กว่า
ครับหลวงพ่อ
ไอ้หลิวกับหลงนี่มันจะเล็ก
เล็ก
ลูกเล็ก
อ่าได้เห็นแล้วผมได้ยินชาวบ้านเขาพูดอะไรทุเรียนกระจิบนกกระจิบ
นกกระจิบ
นกกระจิบ
มันมีสองตัว นกจิบนกกระจิบนะแล้วมันมีนกหยิบ
อ่า
นกหยิบ
ฮะ
นกหยิบจะลูกใหญ่กว่าหน่อยนกกระจิบเล็กนิด
เล็กหรือผมไม่เคยเห็นจริงหลวงพ่อ
เล็กแต่ว่าอร่อยนะ
ฮะ
อร่อยมากนะมาลองเคยชิมแหละ
ครับหลวงพ่อ
อร่อย
มันเล็กขนาดไหนหลวงพ่อเท่าแตงโมไอ้เท่าไอ้ส้มโอ
ลูกกันเล็กๆขนาดนี้เท่ากับหลงลับแลหลิวลับแล
เอาเหรอ
ใช่ เล็กเป็นพันเล็กเลยอ่ะ
แล้วรสชาติเป็นไงหลวงพ่อ
มันถึง ใช้ได้เลยใช้ได้แต่มันเนี่ยที่มันเล็กอ่ะถึงได้เรียกมันนกกระจิบนกหยิบ
<laughs> ครับ ครับ แล้วเวลาการปลูกอะไรยังไงมันจะขึ้นมาตอนไหนอะไรยังไงหลวงพ่อ
โอ้ขึ้นเร็วโตเร็ว
ฮะ
ติดลูกก็เร็ว งามด้วย
แล้วส่วนฤดูเนี่ยกินได้ตลอดปีอย่างนี้เหรอหลวงพ่อ
ไม่มี
ไม่
ก็ตามฤดู
มีตามฤดู
หมด ตามเขามีตามเขา
ผมเรียกว่าลูกเล็กๆเราจะ สามารถที่จะดก
ไม่ออกไม่ใช่ลูกเล็กก็ออกเท่าเขา ตามเขา
<laughs> แล้วหลวงพ่อแล้วกลับมาดูนี่หน่อยซึ่งว่าหลวงพ่อนี่ฮะแหมจริงๆแล้วมีทั้งเหลืองมีทั้งแดง
จำชื่อมันไม่ได้นะ
ครับ
ชื่อสายพันธุ์ของเขามี
ครับ
ไอ้เจ้าเหลืองเนี่ยจะฝาดน้อยหน่อย ไอ้แดงนี่ฝาดมากนิดนึงแต่หวานมากกว่า
ครับ ครับหลวงพ่อ แต่ผมเนี่ยมันมองผมไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกกับเรื่องนี้หลวงพ่อสีแดงเนี่ยผมไม่ค่อยเห็น
เมื่อก่อนนี้สีแดงเนี่ยกินดิบไม่ได้เลย
ฮะ อ๋อครับ
มันต้องรอบ่มให้สุก
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนใหม่แล้ว มันทำสายพันธุ์ขึ้นมา
ครับ
ให้ทานดิบได้
เอาเหรอ
มันเหมือนมะม่วงอ่ะ
ครับหลวงพ่อ
มีเปรี้ยวก็มีมันได้
ฮะ ครับ
ทำให้เกิดมันได้
โอ้ อันนี้ผลผลิตของที่หลวงพ่อหรือไง
ไม่ใช่ของเราปลูกใกล้จะตกแล้ว
ฮะ
แต่ไอ้นี่หลานๆ เขาปลูก
อ๋อ
แล้วก็เอามาส่งให้
ครับหลวงพ่อ
อยู่แถวเนี้ย
ฮะ
อยู่ ไม่ถึงลาดบัวหลวง
ฮะ
อยู่ใกล้ๆเนี่ย
โอ้ย
มาปลูกในท้องนานะ
ผม เหรอฮะหลวง
เดี๋ยวนี้มันพลิกแผ่นดินท้องนา
ครับหลวงพ่อ
จากทำนากันโล่งๆเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
เดี๋ยวนี้นาที่เราเคยดูเนาะ
ฮะ
ไกลสุดหูสุดตา
ฮะ
เดี๋ยวนี้ไร่สวน อะไรไม่รู้เกิดขึ้นเยอะเลยแต่แปลก
อืม
ไอ้ดินที่ทำไร่ทำนามาไม่นึกว่าจะขึ้นงามขึ้นดีขึ้น แล้วก็โตเร็ว
ครับหลวง
ลูกดก
ครับหลวงพ่อ ที่ผมบอกหูยเนี่ยไม่ใช่เรื่องของผลไม้แต่หูยเนี่ยคือหลวงพ่อเนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นคนกลางไปแล้ว
คนกลาง ศูนย์รวม
<laughs> ครับหลวงพ่อ
ใครๆก็มาฝาก
ฮะ
ใครๆมีอะไรก็มาฝากถ้าเขาไปขายเอง
ครับ
นั่งเฝ้ากระจาดอยู่3 วันขายของได้ติดเดียว
นี่ไง
ถ้าจะไปขายไกลก็เสียค่าโลจิสติก เอาดีกว่ามาที่วัดดีกว่า
ครับหลวงพ่อ
แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่ค้าพ่อค้านี่นะถ้าเขาซื้อผลไม้เนี่ยเขาไม่จ่ายสดก็มีนะ
อืม
ขอให้เขาไปขายได้ก่อนแล้วจึงจะมาจ่ายคนสวน ของเราลงปั๊บ คิดมาเลยเท่าไหร่เท่าไหร่
ฮะ
เรามีงบก้อนหนึ่ง
ไม่เอามาวางปุ๊บหลวงพ่อจ่ายเลยเหรอ
จ่ายเลยจ่ายเลย
มันไม่ได้นะหลวงพ่อ
ชั่งกิโลหรือนับพวงนับอะไรก็แล้วแต่
ฮะ
ก็เรามีกองทุนไว้
อ๋อ
กองทุนสงเคราะห์ ศาสนาสงเคราะห์
ครับหลวงพ่อ
สงเคราะห์ชาวบ้านจะไม่ต้องใช้รายจ่ายอะไรมากมาย
ครับ
เขาจะได้เอามาทิ้งที่นี่มาให้ที่นี่แล้วก็กำเงินกลับบ้าน
<laughs> ครับหลวงพ่อโอ้โห
คน ไปขายแล้วมันคอยนานเนี่ยลำบาก
ครับ
ขายปั๊บไม่ได้เงินต้องคอยไป7 วัน
ฮะ
ที่ตลาดต่างๆนะเขาจะใช้วิธีนี้
ครับ โอ้โหไม่น่าล่ะ
เขาไม่มีงบไว้ เป็นล้านเป็นอะไร
อย่างเงี้ยก็เรียกว่าเป็นการตลาดที่หลวงพ่อเป็นที่พึ่งเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่
ใช้คำว่าที่พึ่งเลยนะ
เขาไม่ต้องเสียเวลา
ฮะ
นั่งเฝ้ากระจาด3 วัน
ใช่
4 วันเขาไม่ต้องเสียค่าโลจิสติกค่าขนส่ง
ใช่ ครับหลวงพ่อ
มาถึงกลับแล้วไปผลิตไปทำต่อ ไปนั่งขายนะมันก็เสียโอกาสไปผลิตต่อแต่พอรับเงินไปแล้ว
ฮะ
ก็ไปขายไปผลิตต่อ
เสร็จแล้วก็มาส่งกับหลวงพ่อเหมือนเดิม
ใช่ หมุนเวียน
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยหลวงพ่อ
ปีหนึ่งเนี่ย ต้องมีเงินไว้ไม่ต่ำกว่า3 ล้าน
ฮะ
ที่หมุนเวียนให้เขา
ครับหลวงพ่อ
หมุนเวียนให้เขา
หลวงพ่อจำกัดไหม ว่าเฮ้ยอย่าไกลเยอะนะอย่ามากันเยอะนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใจจำกัด เราส่งเคราะห์คนไกลก่อน
<laughs> ครับหลวงพ่อ
คนไกลนี่ก็แล้วแต่
ใช่
คนไกลก็ มีอย่างนี้ คือคนที่มาอยู่ที่เนี่ย
ฮะ
แต่แล้วมันไปปลูกที่ศรีสะเกษ ภูเขาไฟทุเรียนภูเขาไฟเนี่ยเป็นทุเรียนภูเขาไฟ
อันนี้ อ่าฮะ
พอ ปลูกตกลูกปั๊บ เอาละตอนนี้เขาเลยหาตลาด
ครับหลวงพ่อ
พอรู้ว่าที่นี่ก็เอามาขายได้เขาก็เอามา
ฮะ
เนี่ยไปขนมาเลย
อ๋อ
ที่ภูเขาไฟ
ครับหลวงพ่อไม่ใช่เราต้องจำกัดเดี๋ยวพี่น้องเรา วิ่งเข้ามาหาหลวงพ่อเลยนะ
ใช่ ก็เอาทั้งหมดคงไม่ไหว
ใช่หลวงพ่อเออ
มันระบายไม่ออก
ครับ
ถ้าระบายออกเราก็รับได้
ครับ
ตอนนี้คนมาวัดมันก็จำนวนหนึ่ง
อ่า ใช่หลวงพ่อ่
ที มันออกมากที่สุดก็คือไปบิณฑบาตเราแจก
อืมอืมอืม
คนใส่บาตรเราแจก
นอกจากว่าผลไม้ใหม่ๆอย่างเงี้ยหลวงพ่อเอามาเสนอหลวงพ่ออย่างนี้ได้ไหม
ใช่ ได้
ได้
ตัวใหม่ๆแปลกๆไอ้นี่ก็ถือว่าใหม่นะเนี่ย
เออก็บอกว่า ครับหลวงพ่อ
เมื่อก่อนเราไม่มี
อืมอืม เนี่ย
ตอนนี้ก็มามีไอ้อะไรโกโก้
ฮะ
โกโก้
โกโก้
ใช่
อย่างเงี้ยครับหลวงพ่อครับแหมหมดเวลาแล้วหลวงพ่อครับกราบนมัสการครับ
เจริญพร
เห็นไหมท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะถึงได้บอกไงว่านะฮะพระที่ว่างเยอะก็วิ่งไปหาสีกานะฮะแต่ว่าพระดีๆเนี่ยฮะเนี่ยก็จะวิ่งหาภารกิจ หาหยาดเหงื่อหาเหงื่อนะฮะหาสิ่งที่เรียกว่าอะไรที่มันสามารถที่จะตอบแทนและเป็นเงินได้และสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดได้เยอะๆหมายถึงว่าพัฒนาต่อยอดสำหรับเหมือนกับหลวงพ่อนะฮะที่ได้ช่วยเหลือนะฮะสำหรับคนที่ตกงาน อย่างเงี้ยฮะ ใจมันก็หมกมุ่นอย่างเงี้ย แล้วมันก็ไม่หมกมุ่นกับสีกาเยอะแยะอะไรเงี้ยนี่คืออย่างนี้จริงๆฮะหลวงพ่อ
แม่พูดถึงตอนนี้ขอแทรกไว้นิดนึง เพิ่งเห็นสัก 4-5 วันเนี่ย
ฮะ
โทรทัศน์เริ่มแล้ว เริ่มเอาวัดดีๆมาประกบกับวัดเสียบ้าง
ไอ้ยะ
เมื่อก่อนนี้มันพูดแต่ข่าวเสียข่าวเสีย ตอนนี้ยกวัดอะไรรู้ไหม
ฮะ
วัดญาณเวศกวันที่ใกล้กับพุทธมณฑล สมเด็จ
อ๋อ
พุทธโฆษาจารย์
ครับครับครับอืม
พูดเลยระบบอย่างนี้กรรมการวัดเป็นอย่างนี้พระทั้งวัดไม่แตะเงินเลย
ครับหลวงพ่อ
ไม่จับเงินเลย
โอ้เดี๋ยวเทปหน้าจะพูดเรื่องพระสมเด็จหน่อย <laughs> วันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ